สวัสดีเช้าวันใหม่ นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ ในวันนี้ก็เป็นคิวอะไร ทำอาหารร้อนเช่นเคยนะคะ
Kom jeg få den der?
ยาดะก็พานักเรียนทำนะคะ เราจะทำสปาเกตตี้เด็กขอมาอยากกินสปาเกตตี้สีชมพู
Jeg fikk en stor. Jeg fikk en
เราก็จะลองทำสีชมพูให้เขา เดี๋ยวมาดูว่าได้ไหมเส้นสปาเกตตี้เรานะคะ น่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวต้องเช็คดูเสียหน่อย ว่าสุกไหม วิธีการคือชบอ้าว คุณไม่ได้สิทธิ์นั้น ลองใหม่สิ หนึ่งสองสามโอ้ ถ้าโยนไปติดเรียนก็พากันหั่นนะคะ หั่นแครอท
Ferdig.
ก่อนทำ
Alt er borte.
อาหารทุกคนต้องล้างมือก่อนนะคะ เราไม่มีถุงมือให้นักเรียนค่ะ ใช้ผัดกระเทียมให้หอมตามด้วยหอมค่ะ นี่คือการผัดสปาเกตตี้ของเรา เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ มันคือ อ่าถั่วชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าชีเกก ชีเกเอกตาชีเกรเตอร์ชีเกเตอร์ ถั่วอะไรไม่รู้ภาษาผงปรุงรสไปค่ะ แล้วก็ดูค่ะ นี่เลยค่ะสปาเกตตี้เราไม่มีเนื้อนะคะ เรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้น เราจะเน้นนักเรียนทานผัก เด็กหั่นนี่เสร็จนะคะ ก็คือลูกชิ้นปลา ที่โรงเรียนก็เน้นปลาและผักนะคะ ผักเรา ไม่ค่อยได้ใส่เนื้อ ตัวนี้ก็เราก็ใส่ไปค่ะ เขาอยากกินสปาเกตตี้สีชมพู เราก็ใส่ผงอะไรคะ
Jeg smaker litt mer.
ผง หมูแดงไหมล่ะ
Skal jeg
ได้ได้ขมมา จากนั้นนะคะ จากนั้น
Der.
เราเราก็จะทำอย่างนี้เลย นี่คนสปาเกตตี้ให้ทั่วนะคะ ให้เป็นสีชมพู
Åh.
ยังเป็นสีชมพูไม่พอนะคะเนี่ย มันก็เปลี่ยนสีเพราะว่าสปาเกตตี้เราเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง
Hey, du
อ๋อในคนละอินดี้
meg.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยบรรยากาศเมื่อเจอแสงแดดนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลิฟเลิฟเลิฟกวีเลิฟปะ เราจะวิ่งเราจะวิ่งเราจะวิ่งนี่นะคะน้ำแข็ง เราก็มีผู้ช่วยไม่ต้องกลัววิ่งได้กับนักเรียนว้าวเลิกงานแล้วนะคะเลิกงานแล้วเราจะไปไหนดี แสงอย่างนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินดีกว่าหรือว่าจะกลับบ้านนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เลิกงานก็จะ เฮฮาปาร์ตี้นิดนึง
ตามล่าหาพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ไม่กลับบ้านนะคะ ไม่กลับบ้านเราจะตามหาพระอาทิตย์กันนี่เลยบรรยากาศสวยๆ ดูว่าเราจะเจอไหม ได้เวลาเลิกงานเราก็ไม่กลับนะคะ เราก็จะตามล่าหาพระอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง นี่เลยแสงสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามเราจะไปถึงหรือเปล่าเนี่ย อืม พระอาทิตย์สวยงาม
การทำงานวันนี้ก็มีครูสองคนนะคะ เพชรกับเพื่อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งยังป่วยไม่หายอยู่นะคะ เราก็ไม่มีผู้แทนด้วยครูผู้แทนนั่นเองค่ะ จะทั้งทำอาหาร ร้อนพานักเรียนทำนะคะ ไหนจะต้องพาเด็กนอน ไหนจะต้องใส่เสื้อผ้าให้เด็กไปเล่นข้างนอกค่ะ เรียกได้เลยว่า ยุ่งสุดๆนะคะวันนี้ ส่งเด็กออกนอกเสร็จเราก็ต้องมาเก็บกวาดล้างเช็ดถูให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยไป เบรกค่ะ จนกว่าเด็กตื่นนะคะ ก็พอดีเลยค่ะ เบรกครึ่งชั่วโมงเด็กตื่นพอดี
บรรยากาศทะเลสาบนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ ชมวิวของเรา ความหนาวของหิมะก็จะทำให้เราแบบว่าสดชื่นสวยงามไปหมดเลยนะคะ ปั่นจักรยานชมวิวนะคะ นี่คือบ้านชาวนา นี่คือนาข้าวที่เต็มไปด้วยหิมะ ริมทะเลสาบนะคะ เส้นทาง เป็ดนะคะ เป็ด แล้วก็ปั่นจักรยานมานะคะ น้องเป็ดเราก็วิ่งมาหามาทักทาย อืม เห็นไหมคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
แน่นอนว่าการทำงานในวันนี้นะคะก็เหนื่อยพอสมควรนะคะแถมต้องมาช่วยอีกห้องดูแลเด็กด้วยนั่นเองค่ะ
ยำจะ ขึ้นมา ขึ้นมาจากฝัน
เมื่อทำงานเหนื่อยนะคะ เราก็มาปลดปล่อย อารมณ์หรือว่าพักผ่อนหย่อนใจด้วยการปั่นจักรยานชมวิว เพราะแดดยังมีอยู่นะคะ ก็เลยทำให้เห็นแสงแดดสวยงามนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพชรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.